เดือนเมษายนนะฮะ พามา challenge นะท่านผู้ชม outdoor เลย ไฟพร้อม ลำโพงพร้อม ขาตั้งพร้อม
คนไม่พร้อม
คนไม่ค่อยพร้อมแล้วแดดก็พร้อมวันนี้พร้อมทุกอย่าง วันนี้เราอยู่กับลำโพงจาก SOUNDVISION เนาะ
ค่ะ
ที่เพิ่งเปิดตัวไป
อืม
นะครับ คือเรารีวิวใน indoor เรียบร้อยแล้ว หลายท่านกระซิบมา เอ๊ะมันอัดเสียงเหมือนไม่เต็มที่นะฮะอยากจะมา
อืม
outdoor ซึ่งวันนี้เราอยู่ตรงไหน
วันนี้เราอยู่บนดาดฟ้าของตึกเราเลยนะคะ ซาวดีดีค่ะพี่เทพ ชั้นบนสุดเลย
ชั้นบนสุด
ใช่ค่ะ
ชั้นที่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบแปดหรืออะไรนะ
ใช่
ไม่ถึงขนาดนั้นนะผู้ชม ตึก สี่ห้า ชั้นอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นลานพื้นที่กว้างๆสามสิบเมตรน่าจะได้ละมั้งจำลองนะฮะเป็นแบบ outdoor
อืม
นะครับไอ้ Raptor เนี่ยอย่างที่เราเคยรีวิวไปมันมีอยู่สองโมเดลด้วยกัน
ตรงขวามือหนูนะคะ หรือว่าตรงพี่เทพนะคะ Raptor อาร์
อืม
ที สิบสอง ค่ะ
ห้าสิบสองคือสิบสองนิ้ว
ใช่แล้ว แล้วก็ตัวใหญ่นะคะ Raptor RT สิบห้า ค่ะ
ก็คือสิบห้านิ้วนะครับกำลังขับต้องบอกว่าเขาใช้โมดูลแอมชุดเดียวกันก็คือ
อืม
maximum ที่ สี่พัน วัตต์โอ้แม่เจ้า
ใช่แล้ว
ท่านผู้ชมนะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ค่ะ
เรามา test เสียงกันเลยนะครับอ่ะว่า outdoor แบบนี้เขาจะเอาไหวไหม
ใช่
ไปดูพร้อมๆกันครับ
ไปเลย
Yeah. Hometown, small town feeling. Wonder where did you go? That one thing I've been missing. Wanna come on back home. Hometown, small town feeling. Wonder where did you go? That one thing I've been missing. Wanna come on back home. And I wanna get stuck in the snow. Yeah. Hometown, small town feeling. Wonder where did you go? That one thing I've been missing. Wanna come on back home. Hometown, small town feeling. Wonder where did you go? That one thing I've been missing. Wanna come on back home. And I wanna get stuck in the snow.
It's now here's my time and I take it. Not much left to do, but just feel the beat. And now I'm lost in the rhythm, so you know there's something in me that keeps on believing. And I, hey, I don't care what you say. We came to rock this party all night, all day, all night, all night. And I, Hey, I don't care what you say. We came to rock this party all night, all day, all night, all night. It's now here's my time and I'll take it. Not much left to do, but just feel the beat. And now I'm lost in the rhythm, so you know there's something in me that keeps on believing. And I, hey, I don't care what you say. We came to rock this party all night, all day, all night, all night. And I, hey, I don't care what you say. We came to rock this party all night, all day, all night, all night.
หลังจากที่เราทดสอบไปเรียบร้อยอ่าเรามีความคิดเห็นนิดหน่อยใครที่มองหาตู้ลำโพงคู่เดียวแล้วมันเหมือนเปิดซับไปในตัว
ค่ะ อืม
อี คิว เราเอาไว้ที่ศูนย์ ศูนย์ flat flat หมดเลย
อืม
แล้วก็ตั้งโหมดใส่ขาตั้งแบบนี้
ค่ะ
เบสยังเยอะ
สุดๆ
คือแบบเหมือนมี sub ท่านผู้ชมถ้าใครมองหาตู้ลำโพงที่ไปเปิดเพลงแบบสนุกสนุกโจ๊ะโจ๊ะนะเพลงลูกทุ่งโจ๊ะโจ๊ะ
ค่ะ
อี ดี เอ็ม ฮิปฮอปโยโย่เนี่ย
อืม
Raptor ตอบโจทย์จริงๆท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมันยังไงคือเบสมันดุดันมากนะครับในส่วนของกลางแหลมก็ยังชัดถือว่ายังชัดเป็นแบบมาตรฐานอยู่นะครับกับลำโพง พี เอ แบบนี้เรื่องราคากันสักหน่อย
ค่ะสำหรับตัวเล็กนะคะ Raptor อาร์ ที สิบสอง นะคะพี่เทพ
อ่ะตัวนี้
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท
ส่วน อาร์ ที สิบห้า นะคะ ตัวใหญ่นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
โอ้ก็ยังไม่เกิน สองหมื่น
ใช่แล้ว
นะครับสำหรับราคาที่น้องแจ้งไปครับผมรวมภาษีรวมจัดส่งเรียบร้อยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ในสต็อกพร้อมส่งนะ
ท่านใดนะคะที่อยากมาฟังเสียงจริงของ Raptor นะคะ อาร์ ทีสิบสอง
ครับ
และ อาร์ ที สิบห้า นะคะ เชิญเลยค่ะที่โชว์รูมใหม่ของเราค่ะที่ SoundDD Shop นะคะ
โอ้ ครับเชิญเลยครับ
หรือว่าท่านใดที่อยากดูสินค้าอื่นๆนะคะเข้ามารับชมได้ที่
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท ซาวด์ดีดี ดอท ช็อป ของเราค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ